ครับผม ฮอดแล้วเด้อ เมืองเฟือง โอ้ เมืองเฟือง เมืองเฟือง เนี่ย เมืองเฟืองที่คนหลายๆ แพลตฟอร์มนะครับ เอาไปลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านแดง บ้านฟ้า บ้านดำนะครับผม นี่แหละเมืองเฟือง ข่อยมาฮอดเมืองเฟืองแล้วนะครับ ดินแดนที่แบบดินแดนมหัศจรรย์ เฮ้ย สวยอะ น่าอยู่ บรรยากาศน่าอยู่มาก เรามาผิดทางใช่ไหม
ไม่ได้ผิดพี่ ทางเนี้ยมันจะไป
อ๋อ พักอะ
ไปหาพักฝั่งนู้นก็ได้
เหรอ โอ้ เมืองเฟือง บรรยากาศเขาเจ้าสุดยอดนะ อันนี้เฮา เอาครับ เมืองเฟือง เมืองแห่งขุนเขา แต่ว่าเราน้ำมันจะหมดแล้วนะก้าว สุดยอดกับบรรยากาศเขาเจ้าครับผม ดี บ่ว่าข้างหน้า บ่ว่าข้างหลัง บ้านเขาเจ้า
เขาบอกว่าน่าจะเต็มหมด เขาบอก ไปขับเดี๋ยวไปดูก่อน
<laughs>
ผมมาเจอคนดัง
สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องป้องปายนี่ วันนี้มาเจอคนดังทางบ้านเฮา
โอ้ย ผมไม่ต้องเจอคนดังทาง
ไม่ ผมนี่ดังไฟพี่
โอ้ย
พี่อะดังจริงเพราะผม
ผมมาดูนะ แต่ผมไม่เคยเจอตัวจริง นี่ครั้งแรกเลย
มันเข้ากันบ่ <laughs> มันเข้ากันบ่พี่ หมอกับวิว <laughs> หมอกับวิวนี่แหม มันคือเข้ากันนะวะ
ตั้งใจมาบั้งไฟ ตรงแม่งาม วิวข้างหลังได้เลยอ่ะ
ครับผม ตอนหลายๆกล่องโหลดได้พี่เด้อ
สอง หนึ่งสอง โอเค
ครับผมเนาะ โอ้บรรยากาศนี่นะครับผม อยากมาเบิ่งยามมื้อเช้ามันจะมีบ่พี่ นี่ครับผม โอ้ก้อนเมฆพุ่นอันพุ่นค่อยงามพุ่น พี่ยามมื้อเช้ามันสิมีบ่
มื้อใดฝนตกนะ
เมื่อใดฝนตกมันจะมีแบบนี้แม่นบ่
จะมี แม่นหน้าหนาวนี่คุมหมดเลย
โอ้หน้าหนาวสิคลุมเบิด
แม่น
อ๋อ
อัน ถ้าแม่น ตอนแลงนี้ฝนตกนี่ หมอกจะคลุมหมดเลย
อันนี้พี่เป็น เจ้าของรีสอร์ทบ่
เป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการอยู่นี่อ๋อ อันซื้อดิซื้อแพหยังก่อครับ
อันถ้าแม่นซื้ออยู่เพจนั้นเงินแพสุภตาจะเป็นภาษาลาว
เฮือนแพสุภัตตาอ๋อเป็นภาษาลาว
แม่น แม่น
ติดต่อเพิ่นได้เด้อครับผมหาเบิ่งนำเพจ
เจ้า มันจะมีภาษาลาวกับภาษาอังกฤษนำหน้า
อ๋อ อ๋อครับผม
แค่เฮามันจะมีแต่อันนั้นอย่างเดียวเพราะว่าถ้าแม่นเป็นชื่ออื่นเป็นภาษาไทยนะแต่บ่แม่นของเรา
อ๋อ
ของเราจะเป็นภาษาลาวกับภาษาอังกฤษอย่างเดียว
อ๋อก็คือในถ้าจองในเพจนี่จะเป็นภาษาลาวกับภาษาอังกฤษ
แม่น
ถ้าเป็นชื่ออื่นบ่แม่น
แม่นบ่แม่นอันนั้นจะเป็นเพจปลอม
อ๋อ ครับผม ยามเวลาใดมันค่อยสิงาม
พักแท้ๆก็ยามเช้า
อันนี้เป็นหินทั้งเบิดเลยบ่เนี่ย
ยามเช้า
เขาลง
แม่นๆๆ
ป๊าดโถมันเป็น
เขาเอิ้นหินผา
หินผา
แม่นอันนี้ผาตึงอันนั้นผาเหลือง
อ๋อ อ๋อครับผม พี่ชื่อหยังครับหาเพิ่นโทรมาหา
ชื่ออ้าย เขาจะประจำอยู่นี่เลย
โอ้ อ้ายอ้าย
เขาแม่นเขาจะเบิ่งตอบแชต เบิ่งควบคุมทุกอย่าง
โอ้เป็นผู้จัดการอยู่นี่นะครับผมเนาะ
การจองทุกอย่างแม่นครับ
โอ้ผู้ใด
จะเบิ่งนำ
อยากมาหา พี่อ้าย
เจ้า
<laughs> ผู้ใดอยากมาหาพี่อ้ายก็นะฮะโทรหาเพิ่นได้เพจเด้อครับผม
เจ้า ทักหาในเพจมันจะมีเบอร์ WhatsApp อยู่ในนั้น
มีเบอร์ WhatsApp
มีเบอร์ WhatsApp แล้วก็เบอร์โทรอยู่ในนั้นติดต่อได้
อ๋อครับผมราคา
ราคาจะตอนช่วงนี้มันจะเป็น1,200กับ1,500
1,200กับ1,500
แม่นส่วนเฮือนแพเรานี่กำลังจะเฮ็ดห้องน้ำในตัวใกล้จะแล้วละ
อืม
อันนั้นจะเป็นโดมจะแม่นราคา1,500
โหโดมราคา 1,500 เอาโดมมันก็แม่นตินะ
แม่น แม่นอันนั้นก็แม่นของเรา รวมอาหารมันจะเป็นห้องน้ำอยู่หลังโดม
อ๋อ
จะเป็นห้องน้ำส่วนตัว
อ๋อเป็นห้องน้ำส่วนตัว
แม่นจะ
โดมราคาเท่าไหร่ครับผม
รวมโดมนี้ราคา 1,500 บาท รวมอาหารเช้า
1,500รวมอาหารเช้า
แม่น
ทางนี้สิเป็น1,200
แม่นอันนี้1,200อันนี้จะเป็นห้องน้ำรวม
อ๋อห้องน้ำรวมติห้องน้ำรวมอ๋อครับผมห้องน้ำรวมเพิ่นก็สะอาดอยู่เนาะ
แม่น ขึ้นมาข้างบน แม่นอันแต่ว่าห้องน้ำเขาใกล้จะเสร็จแล้วแหละ น่าจะต้นเดือนกันยา
อ๋ออ๋อกำลังเฮ็ดห้องน้ำส่วนตัว
แม่น แม่นแม่นกำลังเฮ็ดห้องน้ำต้นเดือนกันยา
อ๋อเพิ่นกำลังเฮ็ด
มีห้องน้ำ
ต้นเดือนกันยา
แม่น
โอ้บรรยากาศดีเลยครับผมเบิ่งเพิ่น
ตามสบายเลยเด้อ
สุภัตตาครับผม สุภัตตานะครับเรือนแพนะครับผมนะติดต่อสอบถามมันมีเบอร์ WhatsApp อยู่ในเพจนะครับเพจสุภัตตานะครับผมจะชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับติดต่อพี่อ้ายเพิ่นได้เลยนะครับผมเนาะ พี่เขาชื่ออ้ายนะครับผมเนาะ ติดต่อได้นะครับผมเนาะ บรรยากาศบ้านพักสวยๆอยู่ข้างภูเขาเบิ่งผลพี่น้องเอ้ย งามเป็นงามบัดนี้ งามเป็นงามนะครับผม งามเป็นงามนะครับผมโอ้บรรยากาศเพิ่นสุดยอดดีๆนะครับผมนั่นจะเป็นโดมนะครับผมบ้านต้นบ้านเป็นโดมนะครับราคา1,500นะครับนี่ห้องน้ำในโตนะ จะเป็นโดมลักษณะนี้นะครับผม1,500นะครับผมพี่น้อง นะครับผม นะ กับมื้อนี้ก็มาเจอ อันคนดังอีสานเฮานะครับผมเนาะ พี่เซ้งเพลนะครับผมกับ ครับผม สุดยอดนะครับความสวยงามนะครับผม นี่ละขย้อนแม่งเขาเจ้าอยากมาเที่ยวเนาะ พี่น้องเอ้ย เขาย้อนแม่งเขาเจ้าแบบมาเที่ยวเนาะโอ้มันก็แบบจังซี่ล่ะ อย่างนี้แหละ มันสวยอย่างนี้แหละ มันสวยอย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่ง แล้วก็เห็น ภูเขาลูกนั้นสุดยอดโอ้ขยันเขาเจ้ามาเที่ยวดอกเนาะ สุดยอดดีนะครับเห็นในเพจต่างๆเขาเจ้าพากันมาเล่นมาเที่ยวเนาะ พี่น้องเอ้ยนะครับผมเนาะ มีหน้าล่ะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ